ประมาณ 80 กล่องได้
นี่แค่ออเดอร์รอบเช้าแป๊บเดียวนะ
ใช่
สวัสดีกุ้มครับวันนี้ยูซุปก็ยังอยู่ที่ รามคำแหงนะฮะผมมหาลัยมอรามนะฮะตึกด้านหลังก็ตึกนพมาศเดี๋ยวยูซุปจะพาไปดูอีกหนึ่งร้านนะฮะเป็นหนึ่งร้านที่บอกเลยว่ามีที่เด็ดนะครับผมเป็นเมนูอาหาร ทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ไม่ธรรมดาคือตัวเมนูของเขาร้านนั้นจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวตามยูซุปเข้าไปดูด้านในกันครับ โอเคครับก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวนิดนึง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ชื่อยูซุปนะครับเป็นเจ้าของร้านยูซุปข้าวมันไก่
นี่นะฮะสมหน้าเจ้าของร้านยูซุปข้าวมันไก่ในย่านมอราม
มอรามครับ
เอ๊ะแต่อันเนี้ยคือถือว่าร้านเราดังไหมอยู่ในมอราม
ก็ได้อยู่นะ
แสดงว่ามีสาวๆมากินเต็มเลย
<laughs>
ระวังนะแฟนมองอยู่ <laughs> เล่าให้ฟังนิดนึงเรามีเมนูอะไรบ้าง
ก็จะมีที่ว่าหลักๆที่ว่าลูกค้าสั่งตลอดก็คือเป็นข้าวมันไก่ย่างเทริยากิข้าวหมกไก่ย่างข้าวหมกเนื้อข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ทอดราดชีสอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเมนูไหนที่แบบว่าลูกค้ามาต้องลองทาน
จะเป็นไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
ใช่จะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่7 โมงถึง4 โมงครึ่ง4 โมงเย็น
มีวันหยุดไหมฮะอันนี้
ครับ ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆถึงจะหยุด
<laughs> หรือเราจะแต่ว่าวันไหนพ่อค้าอยากไปเที่ยว
ใช่
ก็หยุดเลยนะหยุดดีลูกค้าเลยได้แหละ
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ราคาเราเริ่มต้นกี่บาท
35 บาทครับ
35 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
มีแบบพิเศษแบบจุกๆแน่นๆเลยกี่บาท
ก็อยู่ที่ลูกค้าสั่งว่าจะสั่งเพิ่มอะไรอะไรยังไงแล้วก็คิดเพิ่มอย่างละ10 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราคิดราคาถูกเลยนะ
ใช่
โอเคผมว่าหลายคนอยากจะมาลิ้มลองแล้วเพราะว่าร้านเนี้ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ยูซุปเพิ่งมาเห็นด้วย บอกเลยว่าน่าทานสุดๆให้บังเชิญชวนคนดูหน่อย
ก็ใครที่ผ่านมาละแวกแถวนี้ก็เชิญชวนนะครับ ร้านผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งร้านเป็นตัวเลือกด้วยนะครับ
สุดท้ายทิ้งเบอร์โทรหน่อยครับผม
097 017 7878 ครับ
โอเคครับครั้งนี้ มีเพจด้วยมีเพจด้วยใช่ไหมมีเพจด้วยไหม
มีเพจเป็นยูซุปข้าวมันไก่ครับ
นี่บอกเลยว่าใครที่อยากจะลองไปส่องเพจก่อนก็ไปส่องได้นะฮะหรือ
มี Delivery ด้วย
มี Delivery ด้วย
ใช่
โอเคนะฮะผมสั่งได้เลยทั้งออนไลน์แล้วก็อยากจะมาทานหน้าร้านก็มาได้เลยนะเดี๋ยวยูซุปทิ้งเป็น location ไว้ให้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณบางมากเลยนะฮะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่โต๊ะอาหารกันและเดี๋ยวไปดูกันว่าน่าทานขนาดไหนไป โอเคครับเมนูมาแล้วนะครับจริงๆอ่ะยูซุปจะมาทานแค่ 2-3 เมนูแต่ว่าทางร้านบอกว่าบางยูซุปมาทั้งทีจัดให้เต็ม max เลยนะครับผมนี่เริ่มต้นด้วยที่ข้าวหมกเนื้อเลยตัวเนื้อเขาเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก นี่ดูแล้วก็ต่อมาข้างๆกันเลยก็จะเป็น ข้าวมันไก่ทอดนะครับและถัดมาครับเป็นข้าวหมกไก่ย่างอันนี้เป็นตัว recommend เลยนะ2เมนูนี่คือไฮไลท์ของเขาอันนี้คือข้าวมันไก่ทอดชีสนะครับผมสายชีสนี่คือถูกอกถูกใจแน่นอนแล้วก็อีกเมนูนึงข้าวมัน ไก่ย่างซอสอะไรนะบางอันนี้ ซอสเทริยากินะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนู standard อย่างข้าวมันไก่ย่าง ตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีอยู่4แบบด้วยกันทุกคนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทอดนะครับผมคือน้ำจิ้มไก่นั่นแหละแล้วก็น้ำจิ้มข้าวหมกน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มข้าวมัน มา ลุยบิสมิลลาห์ พูนมากพูนมาก มา มาฮะ โอ้โห ลืมข้าวมันเดิมๆไปได้เลยอ่ะสองเมนูเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนถ้าใครสายข้าวมันนะโอเคเดี๋ยวยูซุปขอตัวไปกินกับทีมงานก่อนนะครับผมนี่คือส่วนหนึ่งของเมนูทางร้านนะเขาก็ยังมีเมนูเด็ดอีกหลายอย่างที่ยูซุปอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอ้อนิดนึงตอนนี้ยูซุปมีแอปพลิเคชันนะครับผมเป็นแอปไว้ค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทย เป็นของเพจ Makan ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้แล้วไปโหลดใช้กันได้เลยนะครับผมไว้หาร้านฮาลาลกินกันนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมยูซุปไปก่อนครับสวัสดีกุ้มครับผม